สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับมาดามเอื้องอีกแล้วนะคะ วันนี้มาดามเอื้องจะเสนอเมนูง่ายๆในวันหยุด เราจะทำแซลมอนทอดกับซอสครีมมี่นะคะ ซอสครีมมี่ของเราประกอบด้วยผักโขมและมะเขือเทศตากแห้งนะคะ พร้อมสูตรอยู่ข้างล่าง ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปทำกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำครีมมี่แซลมอนนะคะ กับผักโขม เป็นเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ ส่วนประกอบก็มีแซลมอนสองชิ้น ผักโขมหรือ spinach สองกำมือใหญ่ๆนะคะ เพราะเมื่อถูกความร้อนแล้วมันจะยุบลง พริกไทย เกลือ แล้วก็ครีมสำหรับทำซอสนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ กระเทียมสองกีบ แล้วก็หัวหอม ครึ่งหัวก็พอนะคะ tomates séchées ประมาณสิบห้ากรัมนะคะ เอาแบบแห้งๆอย่างนี้ก็ได้ หรือหรือจะเอาแบบที่ดองในน้ำมันโอลีฟก็ได้นะคะ อย่างนั้นก็อร่อยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ แซลมอนของเราเราจะเอาหนังปลาออกนะคะ เก็บหนังปลาไว้ตกแต่งจานนะคะ อย่าเพิ่งทิ้ง เราจะโรยเกลือพริกไทยนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ เราจะนำไปทอดนะคะ น้ำนะคะ แล้วก็ครีมของเรานะคะ ขนอนนิดหน่อยนะคะ ปาร์เมซองนะคะ ราดซอสหน่อยหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ